สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเพาะกล้ากะหล่ำกันนะคะ เป็นกะหล่ำดอกนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการเพาะกันเลยค่ะ เราต้องเตรียมกระบะแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นวัสดุเพาะของเรานะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ใช้อีกถาดหนึ่งแบบนี้นะคะ กดลงไป นี่ค่ะ แล้วเราก็จะได้หลุมเป็นแบบนี้นะคะ เราก็หยอดตามหลุมเลย
นี่คือเม็ดพันธุ์กะหล่ำดอกของเรานะคะ แล้วเราก็หยอดกันแบบนี้เลยนะคะ หลุมละ1เม็ดค่ะ เราก็หยอดไปเรื่อยๆเลยค่ะ และก็หยอดเสร็จแล้วนะคะ
หลังจากหยอดเม็ดเสร็จนะคะ เราก็จะเอาดิน กลบอีกทีหนึ่งค่ะ
หลังจากหยอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมที่สำหรับวางถาดเพาะกันเลยค่ะ โดยจะใช้จอบถากพรวนดินก่อนนะคะ แล้วก็ใช้คาดปรับพื้นดินให้เรียบค่ะ แล้วเราก็ใช้สังกะสีมากั้นแปลงของเรานะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าสองแสบวิ่งมาเล่นในแปลงของเรานะคะ แล้วเราก็เอาถาดเพาะที่เราหยอดเม็ดไว้แล้วนะคะ เอามาวางเรียงให้เป็นระเบียบค่ะ การเพาะแบบนี้ก็ทำให้อัตราการงอกสูงค่ะ และจะได้ต้นกล้าที่แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ ตอนนำลงไปปลูกในแปลงก็จะสะดวกนะคะ ต้นกล้าของเราก็จะไม่ชะงักค่ะ ฝนก็ตั้งเค้ามาแล้วนะคะทุกคนรีบมากๆเลยค่ะ เจ้าตัวแสบก็มาเดินสำรวจตรวจความเรียบร้อยค่ะ ฝนตกมาแล้วนะคะทุกคน เปียกปอนกันเลยทีเดียว ตกมาแบบไม่ต้องรดน้ำเลย
ค่ะ และนี่ก็เป็นกะหล่ำที่เราเพาะนะคะ ฝนตกเปียกกันเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้ามีอะไรดีๆมาฝาก อย่าลืมกดติดตามช่องลิสาพาตะลุยไปด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ